ตื่นรู้หรือทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนมาขนาดเนี้ยค่ะ
หนูจะบอกว่าที่ผ่านมาหนูได้ motivate แต่ว่าการเยียวยา ที่ผ่านมาเลยอ่ะ มันช่วงหนึ่งที่หนูไม่ได้รับการเยียวยา เหมือนวันที่ว่าหนูทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะหนูไม่เอาเลยเหมือนกัน spiritual healing หนูก็ไม่ healing ตัวเองวันที่หนูทิ้งทุกอย่างอ่ะแต่พอหนูมาเจอครูอ่ะหนูมีความรู้สึกว่าความแตกต่างคือขบวนการในการเยียวยา
อืม
คือครูใช้คำที่มันง่ายอ่ะ แล้วมันเป็นธรรมชาติที่มันชัด มันเป็นอยู่จริงๆนะตอนนี้และคำที่ใช้ บทสรุปที่โอเคหมดเหยื่อหมดเอาตัวรอดแล้วไปหมดผู้สร้างนะ คือมันฟังแล้ว มันคลิกเลยมันเห็นภาพชัดเลยแล้วมันทำให้หนูแบบตั้งหลักตัวเองได้เลยอ่ะใช่ฉันอยากเป็นผู้สร้างพอได้ยินวันนั้นนั่นแหละแล้วหนูก็ไปตามฟังคลิปครูอะสิ่งหนึ่งก็คือในนั้นน่ะสิ่งสำคัญคือพาเข้าสู่ขบวนการ ที่มัน เข้าไปที่แก่นแท้ ความสงบอ่ะ ความแตกต่างที่หนูได้จากครูเลยนะและซึ่ง
อืม
เป็น timing ที่หนูต้องการมากๆเพราะหนูได้ค้นพบตัวเองแล้วว่าถ้าเราไม่กลับไปหาเด็กคนนั้น ทุกเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เขา calling เรามันมาหาเราแน่นอน มันจะเอาคืนทุกอย่างถ้าหนูเพิกเฉยกับเขาจาก พอช่วงที่เรามีเงินแล้วเราใช้เงินแก้ปัญหาแทน แล้วเราไม่ได้กลับไปดูว่าจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยมันเกิดจากอะไร จากความไม่ขาดแคลนในอดีตหนูกำลัง calling หนูต้องการครูบาอาจารย์ที่เป็นสายเยียวยาที่เข้าไป ข้างในได้จริงๆแล้วมานำทางหนูว่าออกจากความหลงเนี้ย ทั้งหมดเนี้ย มานำทางให้เดินออกไปอ่ะ ใช่อันนี้คือความแตกต่างมากๆเลยจริงๆแล้วครูสอนทุกครั้ง
อืม
มันเหมือนทุกวันอ่ะหนูก็มีครูอยู่ทุกวันเพราะฟังฟังฟังแล้วก็ทำสมาธิตามแล้วมันก็จะได้สะท้อนทุกวันเลยหนูว่าหนูโชคดีที่ได้เรียนกับครูตอนนี้ถ้า2 เดือนที่แล้วหนูเรียนหนูก็ฟังไม่รู้เรื่อง
อืม น่าสวยงาม
และยิ่งวันนี้มาเปิดฟังย้อนหลังอ่ะ มันมีคลิปต่อเนื่องแล้วมันไม่ต้องรอไง คือเหมือนเราก็สามารถมีเครื่องมือค่ะเอามาใช้ในทุกวัน
อืม
ในการดิวกับทุกคนในชีวิตจริงต่อวัน เพราะตอนนั้นที่เราไปเรียนอ่ะเรียนเสร็จ เดือนหนึ่งเรียนครั้งหนึ่ง3 วันอย่างเงี้ย มันก็ได้อะไรบ้าง หรือเราก็ไม่ได้ฟังบางอย่างเราก็ได้บางอย่างที่เรารับได้ในตอนนั้นเท่านั้นเอง
อืม
หนูว่า หนู มันก็เป็นไทม์ไลน์ของหนูที่อย่างน้อยหนูก็เข้าใจเรื่องพวกไทม์ไลน์มันแล้วแหละ
อืม
ถามว่าไอ้ process โค้ชเองหนูก็เอามาโค้ชตัวเองหนูก็ก้าวเข้าไปเป็นสามีสิก้าวเข้าไปเป็นพ่อสิ
อืมอืม
ก็ไปเข้าใจบ้าง
อืม
เป็นบางอารมณ์แต่หนูว่าของครูอ่ะจะมีในเรื่องของธรรมะ
อืม
ที่แตกต่างอย่างโดยสิ้นเชิงเลยนะก็คือเป็นคำสอนเป็นการที่ครูได้ตกผลึกมาแล้วอ่ะ
อืม
มันทำให้เหมือนอยู่ในสภาวะเดียวกัน ฉันเผชิญอยู่เนี่ยฉันเป็นอยู่แล้วพอครูเอาเรื่องที่มันใกล้ตัวจริงๆอันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยอย่างวันที่
อืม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 
ทำ process กันวันอาทิตย์ที่ไปเจอกันแล้วทำ process แล้วอีกวันหนึ่งเข้าเรียนแล้วครูก็มาแชร์บอกว่ามีสองคนที่ไม่ได้นะ แล้วมันคือหนูอยู่ในเหตุการณ์ไง แล้วหนูได้เรียนรู้ไปกับครูอ่ะมันเหมือนแบบเรายิ่ง get การที่คือครูไม่ได้กักใช่ไหมแล้วเหมือนว่าพอเราเจอกันปุ๊บครูก็มีเรื่องเนี่ยเนี่ยเรื่อง2 วันนี้เองนะหรือแม้แต่เรื่องวันเนี้ยเนี่ยฉันโพสต์ไปแล้วแม่ฉันอันนี้นะแล้วมันเหมือนเป็นปัจจุบันจริงๆอ่ะ เหมือนอย่างตอนเราเรียนกับโค้ชคนหนูก็ไม่ได้เรียนเยอะนะเอาตรงๆหนูไม่รู้ในอดีตที่เล่าใช่ไหมแล้วเราก็ปฏิปต่อแล้วเอามา
ว่าเรียกเยอะไหมอะ
apply ว่าเราจะเอาไปใช้ไงต่อแต่ตอนนี้ที่หนูเรียนกับครูสิ่งที่แตกต่างก็คือมันเหมือนได้ประจำวันและเป็นปัจจุบันจริงๆว่าครูก็ยังเจออยู่และครูก็ใช้ตัวนี้ ฉะนั้นเราต้องรักษาความมั่นคงเราต้องมาดูตัวเองนะ อันนี้คือซึ่งเป็นสิ่งที่หนูตามหา พอดี ว่าและในทุกวันน่ะเราจะทำยังไงเราจะฝึกไปด้วยกันยังไง แล้วครูก็เข้ามาในช่วง timing นี้
เย่ เย่เย่เย่ ดีใจค่ะเย่เย่เย่ให้ความรักหน่อยซะสิว่าเย่
เย้
ใช่เลยเห็นไหมทุกคนมันยังมีเส้นทางเดินทุกคนแม้กระทั่งตัวหวายแม้กระทั่งทุกคนค่ะมันต้องเจอหมดเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พอเรารู้ว่ามนุษย์ทุกคนมันเชื่อมหัวใจเข้าหากันอยู่แล้ว
อืม อืมใช่
พลังมันเลยเชื่อมไปพร้อมๆกันก้าวไปพร้อมๆกันไม่มีใครเก่งกว่าใครค่ะ
อืม
มันเลยทำให้เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์จริงๆมันเลยทำให้เราพาทุกๆคน
ใช่
transform ไปพร้อมๆกันนี่คือความทรงพลังโอ้ยดีใจดีใจ